เรียบร้อยครับ จบไปครับสำหรับการเทสเสียง
ต้องไปหาปรีมาใส่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปรีครับ
ปี ปรี
ต้องเอาไปทำเอานน
ทำเหรอพี่
ไม่มีหรอก เขาทำเอาปรีโมปรีโมไม่ใช่ปรีโมปรีโม
เทสเสียงจบไป
จบแล้ว
รายการต่อไปนะครับ
รายการรอชมตอน
คืออะไรช่างนุ
สิบ
ถามพี่นุก่อน
นอนครับ
เอานอนบ่
ช่างไม่ได้นอนหลายวันแล้ว
ก็เป็นงานเก็บรายละเอียดเนาะ
ใช่ครับ
ประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เข้าร่องเข้ารอยครับ ช่างยังไม่ได้นอนเลยครับ สองวันหนึ่งคืน
สองวันหนึ่งคืนไม่ใช่ว่าทำทั้งวันนะ
รับสมัคร ลูกมือนะครับผม แต่ว่า
ไปสองง้อออกลูก
ลูกมือนี้รับเป็นผู้หญิง นะครับ สาวสวยหมวยอึมมาเลยครับ สามถึงสี่คน
ว้าเอายังหลายแค่
ก็ไม่รู้แหละพี่นุเขาประกาศไว้แต่แต่คลิปแรกๆแล้ว
บ่
ช่วยกันทำมาหากิน
เนี่ยช่วยกันทำมาหากิน เมียพี่นุบอก ให้หาเพิ่มได้สามถึงสี่คน
วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
จะได้รีบๆรวย
ต้องไป หาเอาปลีไปทำนะครับถ้ามีปลี
เอฟ ซี เข้าอีกแล้วจังหวะนี้
ต้องเผาแล้วเละ เดี๋ยวขอสอบถามราคาช่างก่อนนะครับว่าทำเอาไปทำเท่าไหร่
ทุกอย่างระบบทุกอย่างผ่านเหลือแต่ ปี
แล้วแต่อะไรแล้วแต่ปี
ปรีอย่างเดียว
เออ
นี่ไงเอาให้เห็นเลยใครที่ว่าฟรีไม่เกี่ยวอ่ะ
เพราะว่า เราเอาเอ่อสองตัวของเอ่อ เอฟ ซี น้องนนท์เนี่ยใส่เข้าไปนี่
อีกตัวหนึ่งพัง
ตัวหนึ่งพังตัวหนึ่งก็เสียงไม่ค่อย
ตอนสรุปได้ใส่ตัวเดียวครับ
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
นั่นแหละ
พอไปเอา ของ รถเสียอันมาบรรเลงครับ เอามาลองเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ คนละเรื่องเลยนะ
ยังกับฟ้ากับดินเลยครับผม
โห
ปอบไปไปโทรไปปอบเสียอัน ซื้อซื้อเตา คัดสรรให้เขานิดนึงเดี๋ยวเขา มีอยู่อีกตัวนนแต่มันมันแรงไปนั่นมันไม่เหมาะกับชุดนี้ ว่าจะใส่ให้เสียอันในตอนแรกเลย มันมันแรงไป
แบบนี้ก็ต้องเหมือนต้องสั่งกับช่างใช่ไหมหรือยังไง ถ้า
ใช่ครับอันนี้เป็นปีของผมเอง
อ๋อเป็นปีของช่าง
ใช่ครับ
อ๋อช่างขายให้เสียอันอย่างนี้บ่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันมีอีกไหมจ๊ะ
มีแต่ตัวที่ไว้แข็ง
อ๋อมีตัวไว้แข่ง
เราถาม
แล้วถ้าสั่งทำอย่างนี้แล้วถ้าสั่งทำอย่างนี้ช่างทำให้ไหม
ทำครับ
ทำอยู่ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่ออกสื่อได้ไหม
โอ้ไม่ออกเลยไหมโอ้ได้ได้งั้นเดี๋ยวลังไมค์เราค่อย
stop
ราคาก็
คุยกัน
stop
ค่อนข้างที่จะ
จะได้ไม่จะได้ไปบอก เอฟ ซี
เออ เราปิด
จะได้ไปปรึกษา
เอ่อ
มีเยอะพี่อ่ะมีแล้วแต่เจ้าไหนเขาทำ
เราปิดเป็นความลับดีกว่า
แล้วแต่สูตรเขา
ความลับนะคะ
เรื่องราคานี่ช่างขอปิดเป็นความลับนะครับผม
ฮัลโหล
ยังไงก็ค่อยหลังไมค์กันแล้วกันเนาะ
ใครสนใจก็หลังไมค์มาหาช่างแล้วกันเนาะ
ไม่อยู่ร้านช่างเครื่องเสียงเครื่องเสียงมาถ่ายคลิปเอารถมาทำ
ไม่แพงหรอก ไม่หมดเบียร์สามลังหรอก
เฟซ
ทำไม
โอ้โห
เฟซบุ๊ก
พูดแบบนี้ก็แจ๋วเลยสิหมดเบียร์ไม่ถึงสามลังว่ะ
ฮะ
เฟซบุ๊กช่างโน้ชื่ออะไรเอ่ย
อยู่กับนบอยู่กับพี่
อนุชาคาออดิโอครับ
ตีพี่บุญเส้น
อนุชาคาออดิโอนะครับ สนใจติดต่อเลยครับ inbox มาเลย
อนุชาคาออดิโอ
นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อนุชาคาออดิโอ
บอกง่ายโต
ทำยันดอก
ช่างนุ
ไม่ได้ทำแค่ pre ทำยัน power
ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
แค่นี้มันไอ้นี่อยู่บ้านเฉย
คุณภาพนี้การันตีเลยครับ
คลิปก่อน
แต่สำหรับชุดของน้องนนท์นี้ส่วนมากก็จะเป็นอะไรที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับผม ของช่างนุก็จะเป็นพวก ชุดตู้ นี่แค่มองเห็นก็กินขาดแล้ว ส่วนของรถแบคโฮเสียอันนี่คืออุปกรณ์ทุกอย่างอยู่กับ
ผมจัดทั้งหมดเลยครับ
ช่างนุหมด เอาแต่รถมาอย่างเดียว
ใช่ มาแต่รถกับพร้อมตังค์
ราคา ลองลองบอกราคาได้ไหมประมาณ อยู่ราวๆเท่าไหร่รถรถเสียอันเนี่ยถ้าเสร็จสมบูรณ์แบบ
หก ห้าหลักมั้ง
ห้าหลัก
เดี๋ยว หกหกหก
หกหลัก
หกหลักหกหลัก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
หกหก
ปาด
หกหลัก
อยู่หลักแสนครับผม พี่น้องคิดดูว่าหลักแสนนี้มันจะ
ไม่เน้นดังนะไม่ได้เน้นดังนะ
อลังการขนาดไหน
เน้นสวยเฉยๆ
ของเสียอันหลักหก
ตัวเลขหกหลักครับผม
หกหลักก็แสนเลยนะคะ
อยากคุยเรื่องฟรีแล้วเนี่ย
ตัวเลขหกหลักนะคันนู้นนะ เอาเดี๋ยวไปดูตัวเลขหกหลักกันหน่อย นี่แหละครับ ตัวเลขหกหลักคันนี้ เครื่องเสียงรถแบ็คโฮ คือคุณภาพทุกสิ่งทุกอย่างเลย นี่ให้ดูคร่าวๆครับยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอุปกรณ์บางส่วนก็อยู่ด้านนอกยังไม่เอามาประกอบ นะครับซึ่งของแต่ละอย่างนี้คัดสรรมาคุณภาพล้วนๆเลย
จบล้อมึงนนเนี่ย
ต้องอีกเยอะใช่ไหม
อะไรนะ
ยังไม่จบ ยังไม่จบช่างบอกเดี๋ยวไปเอาของแข็งมารองว่ะ
ให้ยืมฟังก่อนนะครับไป
ให้ยืมฟังเลย
เออ
ยืมฟังมีให้ยืมด้วย ได้ให้ยืมสปอนเซอร์ฟรีสักตัวมั้ง
ต้องไปหาสปอนเซอร์ก่อนเนาะ
เอาละครับ ตอนนี้ครับ ประกาศนะตรงนี้เลย เหลือปี
หาสปอนเซอร์แล้ว
เดี๋ยวโพสต์ก่อน
หาสปอนเซอร์
เออโพสเลยโพสเลย
นะครับปี ปีตัวปรับเสียงนี่แหละครับ
ที่ได้มาก็เป็นของ เอฟ ซี นะคะ พอดีเสียงดัง
ความความแรงมันยังไม่ถึง
ก็เลยยังไม่ได้ตอนนี้
นะครับปียังไม่ถึง
ตอนนี้น้องนนท์บอกหาผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะคะ
อืม ใคร เอฟ ซี คนไหนที่ คิดว่า
ไอ้นี่น่าจะเป็น
อยากจะสนับสนุนก็
ไอ้นี่น่าจะเป็นคนคุมเครื่องเสียงนะคะ
จัดมาได้เลยครับ ขอตัวแรงๆเลยครับ
โอเคค่ะ ไว้ตามต่อคลิปหน้าค่ะน้องเส้นสายมันสวัสดีค่ะ
อ้าวเรามาดูตัวนี้กันหน่อย
ให้ดูยี่ห้อเลย คนน่าจะรู้จักนะ
อันนี้เขาเรียกยี่ห้ออะไร หลายคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
โอ้ยนอนอย่า
พี่ต๋องต๋องปรีโม
อะไรนะ
ต๋องปรีโม
ครีโม ปีโมเออ
ปรี
ซึ่งโมมาแล้ว ช่างนุโมเองหรือเปล่า
ไม่ครับมีทีมงานอีกชุดหนึ่ง
อ๋อทีมงานโมมา
มาตามกันต่อค่ะ ตอนนี้เอาของช่างที่ไร้แข็งนะคะ มาลอง
เดี๋ยวรอรอชมครับ
มารอชมของช่าง
เขียนไว้อย่างดี
สวัสดีครับช่องพี่โนซัมซิ่งครับ
แต่ว่า คลิปนี้ผมไม่ให้ชมครับ ผมจะให้ชมคลิปหน้าครับผม
เอา <laughs> เอฟซีมันไส้
เจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาชมกันตอนนี้ก็
อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ประกอบ
สวัสดีครับ
เข้าที่นะครับ